Winner Study!
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ WINNER Tip อี พี นี้นะคะก็เป็น อี พี ที่ ห้าสิบเอ็ด ค่ะ วันนี้ค่ะพี่แบมก็เลยจะมาแนะนำเกี่ยวกับ สี่ คณะค่ะ ถ้าน้องๆจบมาแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะทำงานสูงมากเลย โดยพี่แบมนะคะจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สอง อี พี ด้วยกัน อี พี นี้นะคะก็จะมีทั้งหมด สี่ คณะค่ะที่พี่แปมอยากจะแนะนำ แต่ถ้าอยากรู้แล้วว่า สี่ คณะแรกเนี่ยจะเป็นอะไรก็ต้องคอยติดตามใน อี พี นี้นะคะ ค่ะแล้วมาที่คณะที่หนึ่งนะคะที่เราจบมาเนี่ยแล้วเราต้องมีงานทำแน่นอนเลย นั่นก็คือคณะบริหารธุรกิจค่ะ คณะนี้นะคะก็จะเป็นคณะที่ค่อนข้างที่จะยอดนิยมยอดฮิตสุดๆเลยที่น้องๆเนี่ยอยากจะเข้ากันใช่ไหมคะ ซึ่งคณะนี้นะคะก็แบ่งออกเป็นสาขาเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตลาด การเงิน ธนาคาร การจัดการต่างๆค่ะ ซึ่งถ้าน้องๆเรียนจบมานะคะ งานที่น้องๆรองรับและสามารถที่จะเข้าได้เนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ ธุรการ call center เจ้าหน้าที่การเงิน เจ้าหน้าที่ธุรการ นักการตลาดต่างๆค่ะ ซึ่งก็เห็นไหมคะว่างานเนี่ยมีรองรับและเลือกหลากหลายค่ะ แสดงว่าคณะนี้นะคะก็จบมาไม่ตุบแน่นอนจ้า และคณะต่อมาค่ะ คณะนี้นะคะก็คือคณะวิศวกรรมศาสตร์นั่นเองค่ะ คณะนี้นะบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะฮอตฮิต จบมามีงานทำแน่นอน แถมเงินเดือนเนี่ยบอกได้เลยนะว่าสูงมากๆอ่าถ้าน้องๆคนไหนนะคะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยากที่ประยุกต์ใช้เกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์ และวิชาวิทยาศาสตร์ต่างๆ มาประยุกต์ใช้รวมกันนะคะ คณะนี้เนี่ยก็เหมาะสุดๆเลยค่ะกับน้องๆนะคะ โดยคณะนี้นะคะก็จะเป็นการเกี่ยวกับการออกแบบ หรือการพัฒนาโครงสร้างต่างๆค่ะ เมื่อเราเรียนมาเรียบร้อยแล้วนะ จบมางานที่จะรองรับน้องๆเนี่ยก็คือเป็นงานเกี่ยวกับวิศวกรทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรโยธา วิศวกรไฟฟ้า วิศวกรคอมพิวเตอร์ วิศวกรโรงงานอุตสาหกรรม และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ งานเนี่ยบอกเลยว่ารองรับน้องๆมากๆเลยค่ะ คณะต่อมาคณะที่สามที่จบมาแล้วเนี่ยมีงานทำอีกเช่นกันนะคะ ก็คือคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ คณะนี้นะคะก็เป็นคณะที่เรียนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ แต่เขาเนี่ยจะแบ่งออกเป็นหลากหลายสาขาอีกเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาคณิตศาสตร์ สาขาชีวะ อาฟิสิกส์ เคมี ธรณีวิทยา อะไรอื่นๆอีกมากมายเลย จะบอกให้นะคะว่าคณะนี้นะคะ คนที่ชอบเข้าหรือว่าอยากที่จะเรียนนะคะ จะต้องเป็นคนที่ชอบสังเกต ชอบทดลอง ชอบคิดต่างๆค่ะ เมื่อจบมาทำงานเนี่ย เราก็มีงานรองรับเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกนักวิทยาศาสตร์ค่ะ นักเกี่ยวกับการควบคุมคุณภาพต่างๆ นั่นเองค่ะ และคณะสุดท้ายใน อี พี นี้นะคะ ที่ไม่ตกงานแน่นอนเลยค่ะ คณะที่ สี่ ก็คือคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีนั่นเองค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนชื่นชอบเลข ชอบการคำนวณ ชอบเกี่ยวกับเลขตัวเลขเยอะๆเลย หรือว่าเกี่ยวกับกำไรขาดทุนต่างๆนะคะ แนะนำเลยจ้าคณะนี้ในเรื่องนี้นะคะ แล้วเราจบออกมาเราก็จะได้ทำงานเกี่ยวกับการเป็นนักบัญชี ผู้ตรวจสอบบัญชี หรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ทางการเงินต่างๆค่ะ นี่ก็คือทั้งหมด สี่ นะคะ คณะนะคะที่เราจบออกมาแล้วเราเนี่ยจะต้องไม่ตกแล้วก็มีงานทำและเงินเดือนเนี่ยสูงแน่นอนค่ะ ไหนเราลองมาทวนซิว่า อี พี นี้เนี่ยพี่แปมแนะนำคณะไหนไปบ้าง คณะที่หนึ่งค่ะก็คือคณะบริหารธุรกิจค่ะ ต่อมานะคะ คณะที่สองก็คือคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ ต่อมาค่ะคณะที่สามนะคะที่ไม่ตกงานแน่นอนเลยก็คือคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ และสุดท้ายคณะที่สี่ค่ะก็คือคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีนั่นเองค่ะ นี่ก็คือทั้งหมด สี่ คณะใน อี พี นี้นะคะ ที่ไม่ตกงานแน่นอนจ้า หนังสือที่พี่แปมอยากแนะนำเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็เป็นหนังสือสองเล่มนี้ค่ะ เป็นหนังสือจาก Winner Study ค่ะ เล่มนี้นะคะก็จะเป็น Winner Short Note ค่ะ ม.ปลายนะคะ ก็คือสรุปรวมทั้งหมดเลยทุกวิชาที่ใช้สอบค่ะ ส่วนเล่มนี้นะคะก็เป็น Winner พันคิวค่ะ ตะลุยข้อสอบวิทย์นะคะ แบ่งออกเป็นง่ายปานกลางแล้วก็ยากค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ สองเล่มนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะจากกันไปต้องอย่าลืมอะไรเอ่ย กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะว่า อี พี หน้านะคะ จะเป็น สี่ คณะอะไร ถ้าอยากรู้แล้วก็ต้องกดดู อี พี หน้าเลยนะ บ๊ายบายค่ะ
Winner Study.